อ่ายังไงก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูพีมเนาะกับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาการของชุมชนนะครับ จัดทำโดยครูพีมครับ อ่าสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะ ก็เรามาดูกันเลยครับ ปัจจัยที่มีผล ผลต่อการพัฒนาการของชุมชนนะครับ ครูพีก็มีคำถามหนึ่งคำถามครับ ชุมชนนั้นสามารถพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองนะฮะได้รวดเร็วเพราะเหตุใดนะหรือเพราะปัจจัยใดบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ ก็คืออย่างที่หนึ่งครับเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ครับ และ อย่างที่สองครับผมเป็นเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านของสังคมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ สำหรับปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะ ก็ต้องบอกเลยเกี่ยวทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทางด้านของ สภาพแวดล้อม ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ เป็นรูปต้นไม้ที่เกี่ยวกับอะไรกันนะ มาเฉลยนะครับ เป็นปัจจัยเกี่ยวกับที่ตั้งที่เหมาะสมนะครับ ด้วยภูมิลำเนาของเรานะครับ ผมก็ต้องสังเกตสิ่งรอบข้างทางด้านภูมิศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต้นไม้ที่ดิน เนาะหรืออื่นๆนะครับ ที่เราคาดว่า น่าจะมีผลเกี่ยวกับ เหตุการณ์จากธรรมชาติด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนหรือเขา อะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้อง เลือกที่ตั้งที่เหมาะสมให้ดีๆด้วยครับ สอง เส้นทางคมนาคมที่สะดวกนะครับ นี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร เราในเมื่อเรามีที่ตั้งที่ดีแล้วนะครับ เส้นทางในการเดินทางต่างๆ ก็ต้องมีความสะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะฮะบางพื้นที่นะครับ ทางถนนเป็นทางดินลูกรัง มีหลุมเต็มไปหมดเลย เวลาเดินทางก็จะมีความยากลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นถนนเรียบๆ ไม่ค่อยมีหลุม หรือไม่มีหลุมเลยนะครับ สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และอย่างที่สาม เป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์และมีค่า ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับแร่ต่างๆนะครับผม ซึ่ง ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็อาจจะ หาได้ยากมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่สองกันครับ ปัจจัยทางสังคม นะฮะ ถ้าพูดถึงปัจจัยทางสังคมเราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมของสังคมที่เราได้อยู่ร่วมกันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราต้อง ชุมชนนั้นนะครับ จะต้องมีความปลอดภัยนะครับ มีความปลอดภัยในที่นี้คือ นอกจากจะมีความปลอดภัยหรือมีความระมัดระวังในการ ดูแลนะครับ ในพื้นที่ชุมชนของตัวเองนะครับ ก็ต้องดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยเกี่ยวกับจากธรรมชาติอีกด้วย นะฮะ ต่อไปครับอย่างที่สองครับ สังคมต้องมีระเบียบวินัยด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าสังคมไม่มีระเบียบวินัยนะฮะซึ่งมันก็จะมีผลเกี่ยวกับความปลอดภัยภายในชุมชนด้วย นะครับ ต่อเลยครับสามนะ นอกจากจะมีความปลอดภัยมีระเบียบวินัยแล้วนะครับ ก็จะต้องมีความสงบเรียบร้อยด้วย นะฮะ เป็นไงคือมันก็จะถ้าไม่มีความสงบเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของความปลอดภัยและรวมถึงวินัยด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งหมดครับ สี่ครับ ประชาชนนะฮะทุกคนนะก็ต้องมีความสำคัญนะฮะที่จะช่วยกันรับผิดชอบต่อชุมชนด้วยครับ ห้า นอกจากนี้ก็ต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งนะฮะในในการตัดสินใจ ต่างๆนะครับ ในเรื่องของความเป็นผู้นำนะ เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับ เขตชุมชนนะครับ ที่ท่านได้ดูแลนั่นเองครับผม และอย่างสุดท้ายครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ก็ให้ทำตามสืบทอดประเพณีที่ทำต่อๆกันมานั่นเองครับ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับ สองปัจจัยนี้นะครับ ต่อไปครับครูพีมก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำนะครับ ก็ให้เขียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับทำใส่ลงในสมุดนะครับ ให้ทำใส่ลงในสมุดเล่มบางนะครับผมก็ให้ตอบคำถามง่ายๆสองข้อครับ ก็คือข้อที่หนึ่งครับ ชุมชนนั้นสามารถพัฒนาความเจริญได้ทั้งหมดกี่ปัจจัย และมีปัจจัยใดบ้างนะครับ และสองครับที่ที่อยู่ที่เป็นที่ตั้งเนี่ยที่เหมาะสมนะครับ เช่น ระดับพื้นที่สูงขึ้นนะฮะจะมีผลกับธรรมชาติหรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะนักเรียนก็ ทำให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะครูพีมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ และเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงต่อไปครับสำหรับวันนี้เอาละครับ สวัสดีครับ